อ่าตอนนี้เราจะแว้นไปกินบักโซ่
ยันต้นก็เดือดแล้ว เป็นคันสุดท้ายไง ก็หลงไงเหตุการณ์เริ่มสมจริงขึ้นทุกทีแล้วกับการถูกลักพาตัวมานะครับ
Hi. Okay, are you ready?
I am heavyweight heavy I am big I am big เข้าใจป่าวะ ไม่รู้มัน
Almost seven. West Virginia. อ่าตอนนี้เราจะแว้นไปกินบักโซบาโซ Yes, bakso. บาโซโอ้ เด็กแว้น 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 Here we go go โอ้ฮอนด้ามาดิครับ อ่า นี่ก็จะเป็นซอยเล็กๆ ถนนแถวนี้โอ้ Kita makan bakso. โอเค
John order and I plus one everything plus one <laughs> same.
It's the same.
Yes, same for me.
Okay.
โอเค ตอนนี้อยู่กับน้องๆครับพาน้องๆมากิน เออพาน้องๆมากินก๋วยเตี๋ยวบาโซบาโซมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ้ยลูกชิ้นวัววัวใช่ไหมวัวอันนี้เอาน้ำอะไรเนี่ยน้ำโค้กเหรอไม่ใช่โคคาโคล่าอ๋อ Thai tea
Thai tea from Indonesian.
Thai tea from Indonesia
Thai tea Indonesian.
ตอนแรกนึกว่าชาตอนแรกนึกว่าชาชาเหมือนบ้านเราเฉยๆมันเป็นชาใส่น้ำตรง
อืม
น้ำตาลอะไรเรียบร้อย
No, no, no. Um,
หวานนิด
maybe.
โอ้โห คือถ้าบักโซก็คือน่าจะเป็นลูกชิ้นแบบลูกชิ้นลูกชิ้นเลย
Oh, bakso.
ใหญ่มากล้นเอาแต่เส้นเป็นเส้นหมี่ขาว
Like look like the same pad Thai.
Yeah, Thai. Mi tiao.
มีมี
Mi tiao.
มีเตี๋ยวมีเตี๋ยว
Tiao, tiao.
มีเตี๋ยวมีเตี๋ยว
เที่ยว
Tiao.
เขาไม่มีตะเกียบกันนะใช้ช้อนส้อมกันกลับมากลับมาที่อาหารนี่ครับ
เอ่ออะไรวะ Selamat malam malam ใช่ปะ
โอ้
เออ
Yes, selamat malam.
Malam
นี่
Semalam malam malam.
อ๋อจะมีเส้นอยู่ข้างล่างด้วย
เส้นเออ
อืม มีหมูไอ้หมูอีกแล้วโอ้พูดอีกแล้วเป็นอะไรเป็น
I know
เนื้อใช่ไหม
I can eat here.
It's beef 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 ทุกอย่างดี beef beef
ปี๊บปี๊บปี๊บ
อ่า beef in Thailand beef beef you see it's a <laughs> different different meaning <laughs> โอเคจะเป็นอันนี้ <laughs> What is this song? <laughs>
Thai.
I'm Thai but I don't know. <laughs> อ๋อ
อ๋อ boy
บอยเอ โอ้
Are you ready?
Are you ready?
Ah, it is it's not a Indonesian language.
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
Ah, here we go. Come on.
Reaction จึ๊บน้ำโอเคนะกลางๆก็อร่อยดี
อืมได้ได้ได้กินแค่นี้แหละ
กลมกล่อมกลมกล่อม
นี่อะไรวะ
โอ้มีทุกเส้นเลยเหรอเดี๋ยวนะ
ฮะ มีวุ้นเส้นนะ
มีมีเส้นมี
นี่อะไรวะ
มีเส้นมีเล็ก
มีอันนี้หวานหวานๆอ่ะ
มีเอ้าโอ้มีมาม่าด้วย มีเส้นมาม่าด้วย
อันนี้มีหวานหวานด้วย
มีเส้นใหญ่
ชิมหน่อย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหมือนไอ้ไอ้อะไรนะ
เนี่ยเราก็ไม่ชิมก่อน
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำ
โอ้เขาใส่ทุกเส้นเลยนะ
เออ
นี่มีเส้น
ไม่ต้องสั่ง <laughs> ประเภทนี้แบบไม่
หนึ่งคือ คือ one two three มีอีกไหมโอเค
Garpu. Garpu.
แบบ
ใส่ทุกอย่าง
เขาไม่ให้เลือกเลยว่าเราจะเอาเส้นอะไรยังไง เขาใส่ให้ทีเดียวเลยมึงไม่ต้องสั่งอะมึงไม่ต้องสั่งเยอะมึงสั่ง
นะเขากดนะ
bakso ก็จบเลย
บอกสู้
Bakso.
Bakso uh, how much for for one is be extra
เราอ่ะ twenty twenty is ห้าสิบบาทแต่ได้ก็ได้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ แบบว่าทั้งหมู เออไปทั้งเนื้อทั้งลูกชิ้นอะไรจัดเต็มอยู่
Teh. Bakso babi ya. Inside or bakso?
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
Kue tiaw. Bukan bakso, tapi sini kue tiaw namanya.
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวรีวิวก่อนรีวิวก่อน
โอ้ยยัง slow motion
เอานะแบบถอยถอยถอยเอา slow mo
อ๋อคือ
one two three
เอยโอเค see you tomorrow <laughs> ดูมาดูวิธีการเติมน้ำมันเหมือนกับเราไหมนะครับ ก็เหมือนกันก็รถเอ้ยรถอย่างเท่นี่เขาจะมีทะเบียนอยู่ข้างหลังหรือมันจะมีอยู่ข้างหน้าด้วย เออเคยเติมในขวดโอ้เหมือนมีตัวกรองด้วยนะครับหนึ่งจอก เสร็จละเติมน้ำมัน นี่ปั๊มน้ำมัน ให้ดูปั๊มน้ำมันอย่างเท่ ไปดีกว่าบรรยากาศยามเย็นที่หลังบ้านนะครับ ชัดปะเนี่ยเอามาบรรยากาศยามเย็นแอ้วที่หลังบ้านนะครับแอ้วนะครับแอ้วอะไรพระอาทิตย์กำลังตกนะครับวันนี้ไม่มีเมฆเลย แล้วก็จิบน้ำโค้กเย็นๆไป โอ้ย ที่จะถ่ายรูปแล้วก็ถ่าย อันนี้ก็น้อง น้อง เมื่อกี้เรียกเหรออ่าแง้วอากาศเย็นสบาย แง้วด้วย
Oh yeah, dark chicken. Ass. Big ass. Big ass. You are singer, singer.
Don't have the police
No.
for <laughs> for this sound. I think
I worry about uh,
this night is so long. <laughs>
I worry about
Because my border police.
นี่ โอ้มืดจัง นี่บ้านเรา เฮ้ย พอเปิดกลางคืนก็เท่ดี สวยสวยสวย โอ้ มาแล้ว
สุดจัด
จะรู้หรอกผม โอ้เอาแล้วครับ ตอนนี้บอสเรา ยิงยาวนะครับ Why? It's different sound. <laughs>
มีความความหมายดี Yeah.
Sad song. D J
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Rise on day older than the tree, younger than the mountain, growing like a breeze, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. On my memory, country road, minus lady, stranger to blue water. Lions on the older than the tree, younger than the mountain, growing like a breeze, country road, take me home to the place I belong, Virginia, Mountain Mama, take me home, country road, take me home, country road, take me home to country road.
เนี่ยเรากำลังจะไปเล่นน้ำพาเด็กๆไปเล่นน้ำนะครับ ที่ทะเลสาบเขาเรียกอะไรไม่รู้เขาเรียก lake lake แต่ก็สวยดีอยู่นะในรูป ไปลอง
อะไรสวย
วิวสวย
ฮะ
หาดทรายไม่ใช่สิ มันไม่
ขาวไหม
หาดทรายขาว น้องก็มานั่งเต็มอยู่ตรงนี้เราก็ไม่รู้เนาะ โอ้และแดดด้วยไปยังไงมอไซค์ครับทุกคนเหมือนเดิมพวกเรามีแค่มอไซค์เราบู๊อย่างเดียวโหดอันนี้มีเมฆเยอะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ผมเอากล้องมาถ่ายทำแล้วเดี๋ยวให้ดูอ้ายร้อนแท้มาแหลมือนี่สิแหลมือไหนไป
แลตั้งแต่นายัน
ยันฝีมีฝีอยู่ข้างหลัง โอ้เดี๋ยวขับไปน้องขู่ไว้แล้วว่าเส้นทางโหด นั่งนั่งรถเดินทางไปโอ้โห เริ่มต้นก็ เริ่มต้นก็เดือดแล้ว เฮ้ย what's your name?
My name
อ่า
Yan.
ยัน
Yeah, Yan.
ยัน โอเค เราอยู่กับน้องยันนะครับ น้องยัน <laughs> Carefully I'm one hundred kilogram เข้าใจป่าวะ ไม่รู้มันต้องพูดอะไร heavyweight I am heavyweight heavy I am big I am big <laughs> ไม่ไม่ไม่เข้าใจไหมไม่รู้ เรามาเติมน้ำมันนี่ปั๊มน้ำมันอีกที่หนึ่ง Your your name?
My name?
Yeah.
Yeah, Murzani. Murzani.
Mursani.
Ah,
uh, do you have a nickname? It's too long.
Uh, Mur, just like say Mur.
Mur. Muru.
Ah, yes.
โอเค น้องมูรุ
Nong
มูรุ น้องยัน
Yan Mur.
ยันมูรุ โอ้โห โอ้โห ต้องลงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค I will go โอ้โห โอ้โห ยังเดือด อือหือ นี่คือสะพาน โอเค go เลือกไปถูกแล้วเลือกไปถูกแล้ว เส้นทางธรรมชาติแล้วนะครับ ไม่มีบ้านคนละ น้องก็ขับกันอย่าง คล่องแคล่ว เลยทีเดียว <laughs> มีเรื่องละเป็นคันสุดท้ายไง แล้วก็เจอทางแยกไง ก็หลงไง น้องไปดูอยู่ว่าเออ ต้องไปทางไหนกันวะ เฮ้ help me please <laughs> No I just เอาละครับ เหตุการณ์เริ่มสมจริงขึ้นทุกทีแล้วกับการถูกลักพาตัวมานะครับ ที่ชุมชนแห่งนี้ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยยันยัน ยัน come on ยันมีเพื่อนมาตาม this way โอเค นี่น้องเลย What's your name? What's your name?
Habis.
อ่าอาฟิสอาฟิสช่วยชีวิตพวกเราไว้อาฟิส help me โอเค อ่าโอเค เอาละครับ จะเปลี่ยนรถเป็นรถของอาฟิสแล้ว โอ้โอ้ โอเค
Oke.
น้องขับโคตรเลี้ยวเลยนะครับ ไม่ค่อยเบรกนะครับ น่าจะรู้ทางเป็นอย่างดี โอ้โห เฮ้ยเขาจอดรถกันแล้ว หลงทาง I'm lost I'm lost โอ้ โอ้โห เออสวยว่ะ โอ้ดูสีดูสีซะก่อน โอ้โหธรรมชาติมาก อืมโอ้ลมเย็น โอ้ยดีกันคาดดีกันคาดมันคือหินนะ มันไม่ใช่หาดทรายมันคือหิน มันสไตล์เป็นหินมากกว่าหินอ่อนหินอะไร ฮะ
Hello guys, we are in the Blue Lake. Blue Pool. Kolam Biru is called Indonesian Blue Pool.
The blue pool.
Blue Lagoon in here.
Blue Lagoon.
สบายดีไหม
สบายดีไหม
I and my feel like leg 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 ngelag. Okay, are you ready? Uh, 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 eh, uh, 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 eh.
ครับเรามาเที่ยวแล้วก็ยังมาเก็บงานเล็กน้อยนะครับนี่ สวยสวยสวยเออ แบบตรงปกตรงปก ตีตรงสวยครับสวย ตรงปกตรงปกมันแบบเออสีสันนึกว่าแบบเหมือนเอาโปรแกรมทำมาแต่จริงๆเออสวยจริงสี แจ๋วเลยอ่ะเริ่มเล่นน้ำกันแล้วครับผมบอสเรานำทีม ดึงกางเกงลงเลย <laughs> เย็นไหมเย็นไหม โอ้อย่างชิล อย่างชิล โอ้โห เอ้ยเอาละเริ่มลุยแล้ว นี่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 เอาเอาหน่อยเอาหน่อยนี่เป็นไง นี่เป็นไง โอ้โหชุดอะไรก็ลงได้หมดนะครับ เออ <laughs> ไล่ไล่อะไรวะ ไล่ไล่อะไรค่ำค่ำอ่ะไล่ไล่ เฮ้ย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  เอ๊ อะไรวะเนี่ย เรากำลังมีความสนุกกับการ ปีนป่ายนะครับ ถ่ายรูปโอ้ โอ้ อาจารย์มา มาเข้ามา อ่านี่ดูเป็นตัวอย่าง ไปละ โอ้ เอา หันหลังหน่อยโอ้โหหลังแบบขาว เหมือนเป็นสบู่อ่ะ เหมือนเราเล่นสบู่อ่ะเออ สักพักหลังหัก แต่ต้องคอยห้าม โอ้ โอ้ ทำอะไรวะ เฮ้ยไม่ไปต่อ
Don't worry. This is King King Kong.
พี่ก่อน คือกี่ก่อน โอ้ อันนี้เอ็มอะไรเนี่ยเอ็มอะไรเนี่ยเยอะเยอะ ฮัลโหล เออ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับผม ก็ไม่ผิดหวังนะสาบุกฝ่าบุกป่าฝ่าฝ่าดงมา ก็ สวยงาม นี่ตามที่เราได้ดูคลิปเมื่อสักครู่นี่แหละสวยสวยสวยแล้วก็สนุกดี เด็กๆมันก็สนุกดี Selamat malam. Selamat malam, selamat malam. วันนี้วัน
Turnamen John Stocker Cup dua ribu dua puluh dua
แชมป์ น้องๆเราก็จะโดนลมควันอีกรอบหนึ่ง
jadi kita sambil menunggu.
ครับอยู่ตรงนี้
Tentunya malam ini merupakan malam puncak partai grand final
มี หน้ากากออกซิเจนให้ไหม ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะของที่นี่เขาจะค่อนข้างสูบบุหรี่เป็นเรื่องปกติ
oleh Mister John dari tim Thailand.
สูบบุหรี่กันแล้วเป็นเรื่องธรรมดาครับที่นี่ครับเป็นวัฒนธรรมปกติ ซึ่งเรายังไม่ชินเนาะ ก็ไม่อยากชิน <laughs> ไม่ค่อยอยากชินเท่าไหร่ไปเดี๋ยวก่อนรอดู แมตช์โหดๆกันดีกว่าเราไป เราก็คุยกันสนุกนะเราก็หัวเราะกันหมดแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย <laughs> เราก็นิ่งๆยิ้มยิ้ม
เราก็หัวเราะยิ้มอย่างเดียว
แล้วก็ <laughs> แต่มันไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว <laughs> ก็มีความสุขไปกับเขานะครับ ดูฟอร์มดูฟอร์มดูฟอร์มต้องก่อนเป็นไงอ๋อเอ้ย
Dilangsungkan. Dan tentunya setelah memakai kostum dan jersey kebesarannya.
เฮ้ยตบโซ่หน่อยตบโซ่หน่อย นี่ก็เป็นขนมจากอาจารย์จรนะครับแบ่งปันกันเด็กๆ บาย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 เย้ โอ้โห calm down calm down โอ้โห เขินเขินก็เย้ นั่นคือนัดชิงนะนัดชิง
Oke, ladies and gentlemen.
ครับ นี่โอ้ ยัง มีอะไรน่าสนใจนะครับ
Kabupaten Sambas,
ตรงนี้จะเป็น
Indonesia.
กาแฟนะครับเขาจะกิน กาแฟกันเยอะมากไม่รู้เป็นสไตล์น่าจะเป็นอันนี้ของเขา เขากินแบบโอ้โหกินเป็นแทนน้ำเลย และนี่คือกาแฟเปิดให้ดู กาแฟไม่เห็นหรอกมันมืด คนนี้ครับคือเมาะเปียนี่คนนี้ มิสเตอร์เมาะเปีย ผู้สร้างสีสันให้กับ การแข่งครั้งนี้ แล้วตีเก่งด้วยนะตีเก่งด้วยนะ เนี่ยคู่ชิงก็จะตื่นเต้นสักหน่อยนะ คู่ชิงก็จะตื่นเต้นหน่อยนะ
Yang akan bola pun dilakukan dari
แล้วอันนี้เป็น ที่สี่นะครับ มีคนที่ได้ที่สี่ อ่า
dengan Mamat Abdurrahman
อันที่สามนะครับผม
mendapatkan trofi.
เออ two two ตีตรอง ตีตรอง
Dan selanjutnya untuk bersiap-siap juara dua ataupun runner up,
<laughs> What's what's her name?
yaitu pasangan
What's his name?
Oli Misran dengan Minhat
What's his name? What's his name?
Mister Tuitong.
Jagusani.
<laughs>
Yes.
มันน่ามั่นใจมากด้วยน่าแบบมั่นใจว่า
Untuk penyerahan hadiah kami
ตอง
Yeah, yeah, good man for everyone.
persilakan yang hormat Mister Tritong
Uh, speak
from Thailand.
speak Indonesia, Mister Tritong.
ตีตรอง
Yes.
Ya, besar ke juara tiga setengah juta. Tonga Tommy.
เย้
Dan untuk menyerahkan hadiah
แชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยนคนนี้แชมเปี้ยน
kami persilakan Mister John Stocker from Thailand.
อืม อ่าเกิด
Mendapatkan trofi dan uang tunai sebesar satu juta rupiah.
Selamat selamat selamat
No malat no. No malat no.
<laughs> iniก็ขยี้ตลอด
เสี่ยมว่ะ
โอ้ โอ้ตีตอง โอเค โอ้โหตีตองพิษ <laughs> เฮียก็ชื่อตีตอง แค่ไหน เว้ย โอ้โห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  อ่า
Jadi atas nama kepanitiaan
<laughs> ขอด้วยมีคนแจม มีคนแจ ม
lapangan P B Mitra Dusun Gunung Hijau Desa Telaga Tua, kami mengucapkan terima kasih atas
<laughs>
partisipasi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นบรรยากาศสนุกสนาน
warahmatullahi wabarakatuh. Permisi.
การกีฬาก็เป็นแบบหนึ่งในกิจกรรมที่เรามารวมกันนะ นึกถึงสมัยเราเป็นเด็กๆอะแบบเมื่อยี่สิบปีก่อน กีฬาชุมชนสนุกสนุกอะไรเงี้ย <laughs> อ่า <laughs>